นี่ก็จะเป็นมันกุ้งนะคะ ไม้ก็จะเอามันกุ้งเนี่ยไปผัดกับน้ำมันก่อนนะ ให้มันกุ้งเนี่ยเขาแตกตัว แล้วเราก็ค่อยใส่ข้าวลงไปนะคะ นี่ข้าวก็เพิ่งหุงใหม่ๆเลยนะคะ แล้วไม้ก็เอาไปแช่เย็นนะ ถ้าเรา เอาข้าวร้อนๆนะคะ มาผัดอ่ะ เดี๋ยวข้าวมันจะเละ พอดีไม้ไม่มีข้าวเก่า ไม่มีข้าวค้างคืนนะคะ เพิ่งหุงใหม่ หุงเสร็จก็ต้องไปแช่เย็นต่อ โอเค แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันเข้ากัน ตอนนี้ไม้ก็ผัดข้าวได้ที่แล้วนะคะ ไม้ก็จะใส่น้ำพริกกุ้งเสียบลงไปนะคะทุกคน ใส่แบบพอดี แล้วเราก็จะใส่ไข่ด้วยก็ได้นะคะทุกคน แต่ว่าไม้ไม่ใส่นะ ทีนี้ไม้ก็จะปรุงรสนะคะ ไม้ก็จะใส่แค่ซีอิ๊วขาว น้ำตาล แล้วก็น้ำปลาแค่นี้เลยนะคะ น้ำตาลไม้ก็ใส่ไปแล้วนะคะ ไม้ก็จะใส่น้ำปลา โรยข้างๆนะคะ จะได้หอมๆนะ ต่อไปก็ซีอิ๊วขาว ไม้ก็จะโรยด้านข้างนี้ แค่นี้เลย กลิ่นตอนนี้ก็คือหอมมากเลยค่ะทุกคน เพราะเมื่อกี้นี้ไม้ปรุงรสไปน้ำปลากับซีอิ๊วขาวไม้โรยด้านข้างขอบกระทะนะคะ มันก็จะมีกลิ่นหอมมาเลยถ้าเราโรยด้านข้างนะคะ แล้วก็พริกซอยด้วยนะคะ คือกินกับข้าวผัดน้ำพริกเนี่ย คือมันแบบเข้าด้วยกันได้ดีมากเลยค่ะทุกคน แบบมันไปตัดกันอะ เดี๋ยวไม้ก็จะมีผักอีกอย่างนึงก็คือเป็นแตงกวา เดี๋ยวไม้ไปหั่นแตงกวาก่อนนะคะ ทุกคนดูสิ สีแบบสีข้าวผัดดูน่ากินมากเลยอะคือสีจริงอะคือสีสดมากกว่านี้เลยนะคะ ก็คือแบบเป็นสีแบบแดงส้มๆนะคะ นี่ไม้ก็จะคลุกเลย เอาพวกหอมแดงกับพริกสดนะคะ คลุกกับข้าวให้มันเข้าด้วยกันนะคะ จะได้แบบว่า ในคำเดียวมีครบทุกอย่างเลย แล้วก็กินแตงกวาตัด รสชาติก็กำลังดีเลยนะคะทุกคน เนี่ยพอเรามี หอมแดงมีพริกเข้ามาด้วยอ่ะ คือมันช่วยตัดมากเลย เพราะว่ามันจะไม่เลี่ยนเกินไปนะคะ เพราะว่า มันกุ้งเนี่ย มันก็ ให้แบบให้ความรู้สึกแบบว่ารู้สึกเลี่ยนๆนะคะ พอมีหอมแดงกับพริกมาตัดอ่ะ คือโอเคเลย อากาศร้อนมาก เหลือครึ่งจานแล้วนะคะทุกคน ทุกคนถ้าเกิดสมมติว่ามีไข่นะคะ เอาไข่ไปต้มเนี่ยแล้วก็มากินด้วยนะ มายว่าโอเคมากเลย โอเคค่ะ ตอนนี้มายก็กินหมดแล้วนะคะ นี่หมดเลยเกลี้ยง ก็ถ้าใครเบื่อการที่แบบว่ากินแค่น้ำพริก แล้วก็ราดข้าวเปล่าเฉยๆ ทุกคนลองทำแบบที่มายทำดูนะคะ มายคิดว่าถ้าเกิดว่าใครเอาไปทำก็ถูกใจอยู่นะคะ ยังไงก็ลองไปทำตามกันได้นะคะ ตอนนี้มายต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคนแบบร้อนมากเลย อยากไปนอนจ่อพัดลมละ <laughs> ไม่ไหวจริงๆ ก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปนี้ชื่อช่อง MY MIND นะคะ ทุกคน ยังไงมายก็ขอฝากทุกคนฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย